เส ไฮก็กล่าวสวัสดีแบบ เสียงดังเกิน <coughs> เสไฮก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Narakron TV ชาแนลเช่นเคยกับผมวันนี้ก็อยู่กับ ซีรีส์หัวใจวายเดอะซีรีส์ part ที่ 5ครับผมน่าจะ5ป่ะ อันนี้บอกแล้วว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่น่าจะเป็น เกมสุดท้ายของค่ายนี้ครับผมเพราะนี่น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับผม ซึ่ง มันจะเป็นไงก็ ชมเลยครับผม บอกแล้วว่าอันนี้ผมไม่เคยเล่นแต่เขาบอกว่าเป็นหลอนมากครับผมอันสุดท้ายคือจัดเต็มครับผมแต่ความหลอนระดับ5ดาวความน่ากลัวความตกใจครับผม บอกแล้วความหลอนสุดยอดแน่ โอเคผมอ่านไม่ออกหรอกแต่ มันจะมีเนื้อเรื่องอยู่เนาะซึ่งก็โอเคเดี๋ยวจะ คลิปหน้าอาจจะเป็นสรุปทุกๆอย่างซึ่งผมก็เข้าใจพอเข้าใจนะครับ โอเคแล้วก็รับบทเป็นผู้หญิงใส่หมวกแล้วก็ กำลังขึ้นรถทัวร์แล้วรถทัวร์รถบัสนั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนะ เขาบอกว่าหลอนมากเกมนี้เสียงมาแล้ว ลงรถมาแล้วผม ก็ พูดอะไรไม่รู้นะครับ อ้าวเฮ้ยรถไฟมีรถไฟด้วยนะก็จะเก็บรายละเอียดให้ทุกนะ แล้วมีตัวอะไรวะเบงปอ ผมอ่านไม่ออกนะแต่จะมาแบบมาแปลภายหลังนะ จะมาแปลทีหลัง มีกระจกด้วย ซึ่งเนื้อเรื่องทุกอย่างที่ เนื้อเรื่องทุกอย่าง part แรกทุกอย่างผมก็รู้ทุกอย่างนะแต่ยังไม่บอกนะ ยังไม่ถึงเวลาบอกเดี๋ยวรอคลิปหน้านู่นคลิปสรุป กูดูดิว่าจะมีอะไรมีตรงนี้ก็มีแมงปอผมก็มีรูปโปสเตอร์คู่รักนะ ยังมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยลืมปิดการแจ้งเตือน ที่ขออภัยนะครับลืมปิดการแจ้งเตือนเฟซเด้ง เสียงอะไรคือ อ๋ออุ๊ย คนไหมวะ คุณยาย อ๋อคน อ๋อนี่ยายเราเหรอ ยายเราหรือมาทำอะไรเนี่ย หรือมาถามทางอ๋อ ยายเดินเข้าบ้านไปแล้ว เดินตามคุณยายด้วย แกนี่ โอเคเข้าบ้านไม่ถอดรองเท้าด้วยนะ ประตูปิดเองด้วยอ๋อถอดหมวก ตอนนี้ เคลียร์ละผ่านรถ แบบ4 โมง คือเหรอ 4:45ผม คุณยาย อ๋อเดินตามคุณยายไปเหรอเอาค้าง อ๋อเดินตามคุณยายไปครับผม จะเจออะไรไหมโอ้ยเขาบอกว่าอันนี้หลอนหลอนมาก ก็ไม่รู้ว่าจะหลอนอะไรขนาดไหนนะ ตึกเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยอะไร ทำไมเสียงฝีเท้าแบบมันรัวรัววะ อุ้ยลูกคุณปู่ โอ้โหเหี้ย แค่วันแรกก็สาวเฟซแบบสุดยอดมาก เฮ้ย เฮ้ยเงา โห อุ้ยเอาโห วันแรกไอเนี้ย วันแรกคือเอาเลยเหรอคือแบบโชว์เลยเหรอ ผีคุณตาฮะ ผีคุณปู่สิไม่คนอุ้ยเหี้ยตกใจเลยน้ำ กำลังบิวบิวเลย โอ้สุดจัด เฮ้ยเสียงอ๋อไอ้นี่เครื่องไอ้คุณยายซักผ้า แล้วยายจะพาเราไปไหนวะ เสียงเหรอวะ เอาเสียงกาน้ำเปล่านะ โอเคจริงด้วยน้ำเดือดอุ้ย อะไรอะลูกหลานยายหรือลูกยายเหรอ แล้วเรามาทำอะไรเนี่ย ผมมาเยี่ยมคุณยายหรือเปล่านั่งรถบัสมาแบบต่างจังหวัดไง จอดำ โอเค อุ้ยเชี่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 ยไม่ได้แอบแม่ไม่ต้อง อุ้ยอุ้ย มีดึงนิดนิด แหมรอบนี้จะไม่แบบเอาอะไรโทรคุย แม่งปออะไรเนี่ย ท้องฟ้ายามเย็น แกฟูด อะไรอะซ้ายเป็นอะไร เอา อะไรวะ งง ถือโทรศัพท์เดินไปหรอคุยกับใครอะ คุยกับยายน่าจะยายอะ ที่ คุณย่าขอเรียกคุณย่าแล้วกันนะ แหมก็เดินไปหาคุณย่าเหมือนเดิม นี่มันโฆษณาเลย ปลามือปลาตีน เฮ้ยก็ รอบนี้จะไม่ตกใจผมไม่เหมือนไอ้รถไฟคือเหี้ยแหกปากคือตอนนั้นที่กูตกใจบอกว่า คือตอนแรกกูตกใจรอบแรกแหละขวัญ นั่นแหละขวัญกูเสีย แบบไงตกใจแล้วขวัญสติมันหลุดไงเรามันจะตกใจบ่อยอะสติมันคงกับที่ไงตอนแรกไงแต่ตอนนี้ ผ่านมาหลายเดือนหลายปีเนาะคุณป้าคุณลุง สติผมก็เต็มร้อยแล้วผมจังหวะนี้ สติไม่หลุดแน่นอน คือถ้าเราเจอปุ๊บโอเคตกใจแต่ถ้ามารัวๆอย่างเงี้ย สติกูหลุดไงกูตกใจไงแต่ตอนรอบนี้จะมารัวแค่ไหนก็มา ขอแบบ โหดๆอ่ะ ศาลเจ้าตรงที่ผ่านมา เคผ่านเดินกินยมต่อยแก แล้วคุณยาย ปกติคุณยายเป็นผีแกนี่นะ ก็ปวดแล้ว คือเขาบอกน่ากลัวแต่สามนี้ผมไม่กลัวแล้ว อะไรอะ แอบมองเธอนะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย เลื่อนมาเป็นอะไรเลยเนี่ย ประตูอัตโนมัติประตูออโต้ผม นั่นจะเป็นเสียงตื้อดื้อเวลาเดิมว่าผม 4:45เหมือนเดิมเป๊ะๆอ้าว อะไรอะ ตีนซีด ไม่ทาครีมอ่ะ ฮะ คงไม่ใช่แหละอะไรงงครับผม งงอะไรเขาไม่ได้ทาครีมโธ่ไม่อยากทาครีมมั่ง เฮ้ยตัวเธอมีครีมให้น้องเขายืมไหม เอ๊ะแอนแน่ เอียงซ้ายเอียงขวาอันแน่ เอียงเชียว อ่ะเดินตามเดินตามเดินตาม ตามมาทำไมฮะ ฮ่าวตามมาฉันไม่ทำไมกันนะ แล้วคุณยายไปไหนเนี่ย โอเคไม่หรอกนะอ๋อคุณ ปู่แล้วตาแล้วยายไปไหนแล้วเอ้ยย่าคุณย่าไปไหนแล้ว ฮะ แต่ได้ข่าวว่าคุณปู่ตายแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ ประตูก็เปิด อันนี้จะปิดไหมจะมีอะไรผมมาไหม วิทยุ อุ้ยตามสองคนเลยนี่ว่าตามมาทำไม ประตูก็เงียบจังเลยจะมีอะไรไหม จำสแกร์ไหม อะไร ตายอยู่ปะ โอเคอุ้ยโคมหัวด้วย ยายก็นี่ขยันซักเพื่ออะไรซักผ้าจังวะตูมระเบิดตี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 ตูมกลายเกิดเป็นโกโก้ขาน กาเดือดเดีย กาอีกากา ไฟไหม้ละมั้ง อุ้ยอะไรอ่ะ อ้าวคุณยายปวดหัวเหรอ ไอ้เหี้ยจากไม่น่ากลัวกลายเป็นตลกแล้วเนี่ย เฮ้ยแกเห็นปะยี่ตามถึงก็เดินตามอ่ะคือวันแรกก็วันที่สองก็เอาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้แอบ ชิวๆอ่ะ เอารอบนี้โทรในตู้ สงสัยตั้งในโทรศัพท์หมดเลยไปเติมตู้เอ้ย เสียง ใครเดินอะ ขโมยขโจรหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรข้างหลังอะ คุยกับใครกูก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยแปลทีหลัง โอเคไปหาคุณยายต่อ ตึก โปสเตอร์นี้เนี่ยโปสเตอร์นี้เจอตั้งแต่ part ที่2ยังมา part ที่5เลยใช่ป่ะ แมว3ตุ๊กตา4อันนี้คือเนื้อใช่อันนี้5โอ้ท้องฟ้าเลื่อนเร็วมากเลยอย่าฝนจะตกป่ะนี่ เราอยู่ในภูเขาฟูจิป่ะเห็นแต่ภูเขา อุ้ย เดี๋ยวทำไมข้างหลังมันคุ้นๆจังวะ เนี่ยข้างหลังไอ้คุณปู่กับคุณน้องอ่ะ เหมือน อ่ะผมไม่ได้จะอ่านค่ายกันเลยดูนะอันนี้คือไม่ได้สรุปคือ ใช่ผีกับ ใช่ผี part แรกกับ part ที่สองหรือเปล่า ไม่ใช่มั้ง มันคงไม่เชื่อมโยงหรอกมั้งแต่ไม่แน่เนาะ มันอาจจะเชื่อมโยงก็ได้มันค่ายเดียวกันเนาะ ปุ๊บคุณยายที่เดิม ไป โอ้แต่เมื่อกี้คือรอบแรกที่เราเจอ ตายายยืนเมื่อกี้อันนี้ปู่กับ หลานนะ คุณปู่กับหลานยืนกับหลานนะ เดินไปดิ อ๋อกูไปกดตรงนี้กูว่าทำไมเดินไม่ได้กดตรงในเกมสิเฮ้ย อุ้ย ขออนุญาตนะครับ อย่านะ อย่าจ้ำนะ จุด โอ้เป็นกู เข้าบ้านนี่เลื่อนตามไปกู อุ้ยมีกระซิบ อะไรอะ อะไรวะ มีกระซิบด้วย เฮ้ย โอ้โหเลื่อนตามเลยเวลาเดิม 4:45 น.ยามวิกาลเลย อ๋อเพลงเงียบ โอ้ตามมาตามกระซิบ โอ้ถ้ากูเจออย่างนี้กูวิ่งไงนะกูคงไม่เดินตึกนี้หรอก กูใส่เกียร์หมาด้วย เฮ้ยกระซิบมาตลอด กระซิบมาตลอดทางที่มีกระจก ตึกกระซิบไหมผ่านประตูเนี่ย อะไร อุ้ย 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 ถ้าเป็นกูสมัยก่อนกูคงตกใจไปนานแล้วนะ ประตูเปิดด้วยไม่ต้องเปิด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 ไม่ต้องเปิด ปิดดีมาก พูดไหม ดูกระจกเอาไว้นี่ ยืนตรงนี้เลยตัวใหญ่เชียว หาย แง้ม โอ้ยโอ้ดักหน้าแล้วคุณยายไปไหนวะเนี่ย อุ้ย คนดูจะสนุกไปเนี่ยคงไม่ตกใจ เอ้ยอย่าเพิ่งสรุปอันนี้เพิ่งวันที่3แหม่ มันแค่ดุ้งเล็กๆน้อยๆเอา มึงอุ้ย เยี่ยขนลุก คือมันกระซิบปุ๊บเหมือนแบบพูดอะไรสักอย่างแหละ กูแบบโผล่จากกระมังอ่ะ อุ้ยคุณย่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วิ่งดิที่เป็นกูวิ่งไปนานนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ คือพูดแล้วก็แปลไม่ได้นะ ซาว วันสุดท้ายแล้วล่ะ น่าโอเควันที่สี่วันสุดท้าย เออเหี้ยหลอน โหสุดยอด สุดยอดเลยหลอน คือ บรรยากาศนี้อีกแล้ว โอ้ย คนขับมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ เสียงจากเดิม โอ้โหหลัง เฮ้ย อะไรอะ มาเป็น Slender Man เลย เหมือนจะพูดอะไรอย่างอะ หุยหุยหุย วิ่งหนีไปกูวิ่งไปนานนะเฮีย กูช็อกคาตู้นะ โอเคเดินเดินไป เดินตึบ ทางช่างยาวไกลเหลือเกินวันสุดท้ายเลยนะ โอเคอยู่ที่มันจะทำมันเราตกใจได้ขนาดไหนกัน คือเอาพูดแล้วว่าเชื่อดิ คนที่ดูคลิปรถไฟกู คือผมชอบพูดเรื่องอดีตนะเพราะมันไม่อะไรจะพูดไงเฮีย จะอุ๊ย โอ้โหหนู เห็นอะไรข้างหน้าไหมหนูออกมาเหอะ หรือหนูเป็นพวกเดียวกับพี่คนนั้น นะหนู โอ้โหดู ตามหลอกหลอนตั้งแต่ปลายทางยันสุดทางหรือบ่นี่ คือจะพยายามพูดเรื่อยๆนะ <laughs> กูกลัวเฮ้ยแบบแต่ คือไงเหมือนเรามีประสบการณ์แล้วไงเราแบบ กูขี้โม้อีกแล้วเฮีย เชี่ยดูดิคุณ ดูดิแบบ โห แล้วคุณยายจะเป็นไงวะคุณยายสภาพเหมือนเดิม คือคลิปที่สองคงเห็นเราแบบ ไงว่าแบบเราแบบตกใจ acting กันหรือเปล่าก็ไม่ acting นะคือช่องอื่นตกใจแบบเสียงแหกปากคือเวลาช่องคนอื่นเวลาตกใจนะเสียงเขาจะเบาลงนะเสียงแต่ช่องเราเปิดเสียงสุดทุกอย่างครับผมแต่อันนี้ผมไม่ได้แต่ในเกมอันนี้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ แต่เกือบสุดเพราะว่ามันจะกลบเสียงผมนะเพราะ sound effect ในเกมนี้ยังดังอ่ะ พอๆกับ part 2เดี๋ยวคนจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ คือผมพูดเสียงดังแล้วแต่เสียงเกมมันแบบกลบเสียงผมไง โอ้รอบนี้ไม่มีเวลาด้วยนาฬิกาแบบ ย้อนถอยหลัง ใช่ ย้อนถอยหลัง คุณยาย โหบ้าแบบสภาพโทรมอ่ะฮะ กูว่า เตรียมตัวโอเควันสุดท้าย ใครขวัญอ่อนก็ไม่ต้องดูก็ได้นะก็เตรียม ตกใจได้เลย แน่นอน แต่ผมจะไม่สปอยไม่ จะไม่แบบไม่คาดเดานะเดี๋ยวคนดูแบบจะไม่ตกใจอ่ะ ไม่มีคิดว่ากระจกจะมีนี่วะ โอ้ย ดุ้งมีดุ้งนิดนิด โหดูประตูดิ เอ๊ ไอแอมก็รู้อ่ะ รอบ เมื่อกี้มันขูดประตูรอบนี้ต้องออกมาแน่ คุณปู่อย่าทำอะไรหนูเลย มาดี อุ้ยดักหน้าเลยนะตัวเธอ อุ้ยอาปาก เอาหยุดเดินทำไมอะอะไรอะ เธอคงคิดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าโอ้โห ได้ปกคลิปแล้วกู เนี่ยปกคลิป มั้งนะโอ้ยดูเงาเฮ้ยกระจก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  บ้านสันกี่เงาบ้านสันสคอน โอ้โหกระซิบอย่างนี้เลย อะไรมีซิกระโตกโปกมีฟิกระโปโปไม่รู้อุ้ยร่วงไปแล้ว ล่วงฐานต่อล่วงต่อหน้าต่อตาโอเคน่าจะจบแล้วแหละ ตรงนี้ไง โอ้ยแต่ไม่ค่อยดุ้งเนาะแต่หลอนอะแบบ ยังไม่ค่อยจะดุ้งเท่าไหร่เลย อุ้ย อะไรวะเนี่ย จบแล้วเหรอ จบแล้วสิเพราะมัน20 นาทีแล้ว น่าจบแล้วผม ก็น่าอุ้ยน่ากลัวแต่ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะ อุ้ย วันไหนไม่จบอ่ะ พอมัน20 นาทีก็ต้องจบดิ จบหรือยัง ก็น่าจบแหละยังไม่จบ โอ้คลิปนี้อยากใช้ได้สุดยอด มีทั้งหมด5 วันสินะโห แล้วมึงจะ คือชีวิตทั้งตัวละครที่เล่นคือวนลูปอยู่เรื่อยๆแค่เนี้ย วนลูปชีวิตคือแบบวนลูปมาก เอ้า ตู้คู่ให้ไปต่อหน้าต่อตา หันหลัง เดิน เมืองเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้กันนะ ฮิฮิพูด อุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮีย โอ้ยขอโทษเลยขอไปคำหยาบด้วยผม จำไหม ไม่วะ โอ้ยอยู่ตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่า โอ้มันเกิดขึ้นกับเมืองนี้กันนะกูก็แล้วดูแมงปอดิแมงปอแบบ ลอยกลางอากาศแล้วดูนาฬิกาดิ โอ้ยเฮียหลอน หลอน จัดน่าจะ คือทำได้แบบสุดยอดมากเลย น่ากลัวคือ อุ้ยเฮีย ดุ้งเฮ้ยทำไมภาพมืด หรืออ๋อ ทำไมภาพมืด อุ้ยยังตามหลอกหลอน ตอนเนี้ยมี10กะโหลกกูให้7แล้วตอนเนี้ย มาแล้ว น่าจะพอๆหลอนๆกับบ้านตุ๊กตานะ โอ้ยเหี้ย แล้วมึงมาทำไมมึงไม่เข็ดหรือมาวางเงี้ยดูยายพูดดิ อุ้ยรออย่างนี้เลยเหรอ รอต่อหน้าต่อตา ยังรอไม่เลิกกูว่าผูกคอตายตายหรือเปล่าคนนี้ กระซิบคำเดียวตลอดเลยนะ อุ้ย บ้านเปลี่ยนไป เสียงอะไรอะ เสียง ประตูนี้ต้องมีสักอย่าง อุ้ยถือหัวด้วยเชี่ย ล่วงเป็นบอลลูกเป็นลูกบอลเลยเฮีย ยัง เสียงอะไรวะ ดูหน้าดูตาดิ กระจกหายไปแล้ว อุ้ย เสียงโหยหน อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยยายเฮ้ยย่าผิดย่าเป็นไรอ่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย กูจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อุ้ยคุณผู้หญิงข้างบน คุณปู่อ่ะคุณย่าไปอยู่ด้วยแล้ว แล้วจะเอา หนูไปไหมอย่าเลยดีกว่าเนาะ แต่พี่แต่น้องแต่คุณแต่พี่คนนั้นจะเอาหนูไปหรือเปล่านะแต่เห็นตามตลอดทางเลยนะ โอ้ยังตามไม่เลิก กูจะสภาพแบบนั้นหรือเปล่าวะเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงตามมาแล้วหลังหลัง วิ่งดิเป็นกูกูวิ่งไงนะมันจะยืนทำไม ตามมาติดติดตามมาติดติด ดักกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหหน้าหลังบน หน้าสองหลังหนึ่ง บนบนหนึ่ง เชี่ย โอ้เชี่ยหลอน กลับมาให้แบบ อุ้ย ขอโทษ ยังจะมาไหมรู้แบบเนี้ย เหมือนจะโผล่มาแน่นอน จับสแกนแน่รอบนี้ มูอยู่เหมือนเราอยู่ในนรกเลยวะ ไฟแบบเนี้ย เดินไปครับผม จับสแกนแน่ ไกลแน่ เอาแน่ จำแน่ เอา พูดอะไรอ่ะ เอาเฮียเฮียดิเฮีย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  โอ้โหดูรูปดิ อากาน้ำชาหายไปแล้ว ตู้ก็หายไปแล้วอ้าวคุณย่ากลายเป็น คุณย่าเปลี่ยนไป โอ้ยหลอน อุ้ยขออภัยเสียงไอ้ ด้วยนะผมมาประชิดหน้าอย่างนี้เหรอไม่จูบกูเลยล่ะ มันจะมีเสียงพูดเพื่อเสียงข้างนอกขออภัยด้วยนะครับผม เฮียข้างนอกไม่ทำบ้าน เฮีย คือเดี๋ยวผมจะมาแปลที่หลังนะนั่นไง เรียบร้อยกูเป็นเหมือนพวกมึงแล้วสินะ เหมือนทุกกูเลยนะ พอใจกูแล้วนะเฮีย อุ้ยเฮียเฮีย เฮีย หลอน สัตว์ดูยิ้มดูยิ้มดิ ยัง ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆมาแบบHD โอ้โหประชิด เฮียดูแบบยิ้มแบบ ฟันเหลืองเชียวอุ้ยไม่เหลืองฟันแดงเชียวไม่หัดแปรงฟัน อุ้ยเฮียไอสัตว์ โอ้โห จบยัง หาใช้คอนเก็บบ้างนะ ยังคือ จบยัง จบแล้วครับผม ยัง อ๋อที่ตอนแรกที่จะมีแบบ มีแถแบบมีคนมานั่งเก้าอี้อย่างเงี้ย เนื้อเรื่องก็งงๆนะแต่ถ้า ซับมันเป็นภาษาไทยคือเครู้เรื่องเลย แต่นี่เราไม่ค่อยรู้เรื่องซึ่งเราต้องมาสรุปในตอนคลิปต่อไปนะ แล้วเกมนี้มันสามารถเติมฟรีเมียมอะไรสักอย่างแหละ ก็เผลอๆอาจจะเติมฟรีเมียมถ้าผมเติมฟรีเมียมปุ๊บ คืออาจจะมีอีกอันหนึ่งก็ได้นะ ก็ไม่รู้นะครับผม โหแบบ ถามว่าเต็ม10เต็มให้กี่กะโหลกให้8ความตกใจให้7คือมันถึงมาน้อยแต่มันก็แบบ ก็ถึงมาน้อยแต่ผมก็ตกใจเกือบทุกฉากเลย ไม่เหมือนที่สองมาบ่อยเกิน คือแต่ผมที่น่ากลัวคือบรรยากาศแบบสุด บรรยากาศมีร้อยให้ล้านอ่ะคือแบบ คือเลยดูก้อนเมฆเหมือนเราแบบอยู่ในนรกเลยพื้นแบบเป็นควันสีแดงเมฆเป็นสีแดง อุ้ยภาพเปลี่ยน ดูแล้วก็มาดูเครดิตนะ นาฬิกาก็ไม่ทราบเวลาตอนแรกที่เราอยู่นะ 4:45 น.จากนั้นมันก็มาเป็นแบบนี้ทุกครั้งเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาวันที่4มันก็เป็นแบบนี้เลย อย่ามาแบบหลอกกูตอนนี้ ดูดิ ภาพเมนูตอนที่เข้ามาเล่นจะเปลี่ยนไหม โอเคจบแล้วผมแค่นี้สัตว์อีเหี้ย โอ้ยเหี้ยมึงไม่จบอีกเนาะ ยังมีหลอกอีกไอ้เหี้ยตอนแรกคิดว่าจะไม่ มาหลอกแล้ว มาแถมอีกอีห่า โอเคเปลี่ยนไปแล้วผม เป็นหุ่นกับคุณยายแล้วผม โอเคก็จบคลิปเถอะโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย